ตอนนี้น้องโบอยู่ในสายเรียบร้อยครับสวัสดีครับน้องโบ
สวัสดีค่ะพี่ป๋อง
น้องโบสบายดีครับ
ค่ะสวัสดีสบายดีค่ะ
สบายดีนะ
นี่วันจันทร์
นะฮะน้องโบนี่เป็นน้องที่น่ารักมากๆวะฟังแล้วก็เป็นน้องที่วันหน้าวันหลังนะน้องโบนะพี่จะตัดสินใจปกติพี่เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครดูดวงนะครับเดี๋ยววันหลังจะให้น้องโบดูดวงให้พี่หน่อย
ได้ได้ค่ะ
เออ <laughs> ไม่รู้ดวงพี่จะเป็นยังไงนะครับตอนนี้น้องโบอยู่กับใครคะ
ตอนนี้อยู่กับแฟนค่ะ
อ่าฮะแล้วแฟนหลับไปยัง
เข้าห้องน้ำไปแล้วค่ะ
นะครับถ้างั้นก็ให้เขาเข้าน้ำไปก่อนนะครับแล้วก็น้องโบอยู่กับพี่แล้วก็แฟนรายการนะน้องโบฮะจากสถิติเนี่ยที่เรามีโอกาสได้คุยกันพี่กับน้องโบเราได้คุยกันมากี่ครั้งแล้วครับ
น่าจะประมาณ 4-5 ครั้งได้แล้วอะค่ะ
นะฮะแต่น้องโบเป็นเด็กที่น่ารักน้องก็ฟังนะครับเรามีโอกาสได้เจอตัวกันละนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยววันหน้าวันหลังแวะผ่านมาที่ร้านพี่เลี้ยงข้าวอีกนะ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคน้องโบครับถ้างั้นเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พี่ป๋องฟังหน่อยนะฮะเรื่องของที่เก่าเวลาเดิมประสบการณ์ที่เจอมากับตัวที่โรงแรมหนึ่งนะใจกลางเมืองเลยสุขุมวิทนะฮะเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรครับ
เหตุการณ์นี้ย้อนไปเมื่อประมาณ3-4 ปีที่แล้ว
อือฮึ
โบทำงานอยู่โรงแรมหนึ่ง
ครับ
ทีเนี้ยตอนนั้นอะโบเพิ่ง เหมือนกับเพิ่งเปลี่ยนตำแหน่งอะค่ะ
อืม
แล้วก็ย้ายมาทำงานโรงแรมเนี้ย
ครับ
ทีเนี้ยเวลาทำงานก็คือเป็นแบบปกติเหมือนพนักงานออฟฟิศทั่วไป
อืม
ก็คือตัวตำแหน่งก็จะเหมือนพนักงานออฟฟิศที่แบบทำงาน ทีเนี้ยปกติโรงแรมเนี่ยเวลาทำงานอ่ะเขาจะมีแบบ ในส่วนของถ้าภาษาโรงแรมก็คือเป็น back office อย่างที่บอก
อืมครับ
ก็จะมีห้องน้ำที่เข้าต่างหากของพนักงาน
อืม
สำหรับโรงแรมเนี้ยค่ะ
ครับ
มีห้องน้ำให้เข้าทั้งหมดสองที่
อืม
ก็คือที่ของ พนักงานที่เป็น back office เอง
ครับ
กับที่เป็นของส่วนรวม
อืม
ก็คือเป็นเหมือนกับพวก operation เขาก็ไปใช้กันทั่วไปไปเปลี่ยนชุด
ครับ อืมครับ
ทีเนี้ยของตัวที่เปลี่ยนชุดอะโบยังไม่เคยใช้
อืม
โบทำงานไปได้จนประมาณ3-4 เดือน
ครับ
ทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่ง พี่ในออฟฟิศเขาก็ชวนไปเข้าห้องน้ำ
อืม
แต่ก็คือแบบให้เราเปลี่ยนเหมือนเราเปลี่ยนบรรยากาศ
ครับ
จากที่เคยเข้าในชั้นเดียวกัน
อืม
ก็ให้ลองไปเข้าห้องน้ำรวม
ครับ
ทีเนี้ยเวลาจะไปเข้าห้องน้ำรวมเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบตัวชั้นเดียวกันเราก็จะไม่ต้องเปลี่ยนลิฟต์หรือทำอะไร
อืม
มันจะมีลิฟต์ตัวกลางของพนักงานที่เอาไว้ใช้ขึ้นลง
อืม ครับ
ซึ่ง ถ้าปกติอะ ตัวห้องน้ำอะค่ะ
อืม
มันจะอยู่ในเหมือนกับต้องเดินผ่านลานจอดรถ
ครับ
แล้วก็ระหว่างนั้นน่ะก็คือโบก็มองออกไป
อืม
ตัว ลานจอดรถอะค่ะเราจะเห็นที่ข้างๆโรงแรม
อือฮึ
เป็นที่แบบ ที่เปล่าอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ที่แบบเหมือนกับเขา ยังไม่ได้แบบทำตึกไม่ได้ทำอะไร
อืมอืม
ก็คือโบก็มองลงไป ทีเนี้ยตอนมองลงไปอ่ะ
<clears throat>
เห็นผู้หญิงคนนึง
ครับ
ใส่ผ้าพันคอสีแดงอะพี่
อืม
เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ เหมือนกับเราสบตากัน
อืมๆครับ
แล้วเขาก็ยิ้มให้
อืม
ตอนนั้นน่ะพี่ในออฟฟิศเขาก็เรียก
ครับ
ระหว่างที่เรารอลิฟต์ก็คือเหมือนกับโบก็มองลงไปหาเขาอะนะ
อืม อืม
ตอนนั้นโบดูนาฬิกาประมาณ 4 โมง
ครับ
4 โมงเย็นเนี่ยแหละ4 โมง 4 โมงครึ่งประมาณเนี้ย
อืมๆ ครับ
และทีเนี้ยพอแบบช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่แบบเหมือนกับเริ่มหน้าหนาว
อืม
ก็บรรยากาศก็เริ่มแบบเริ่มได้แต่ก็คือไม่ได้สนใจอะไรแล้วพี่
ครับ อืม อืม
ในออฟฟิศคนเนี้ยเขาก็ถามว่ามองอะไรอ่ะ
ครับ
ก็บอกว่ามองที่ข้างๆเขาบอกว่าอย่าหันไปมอง
อืม อือฮึ
อย่าไปพูด
ครับ
หนูก็เลยไม่ได้อะไรแล้วก็ขึ้นกลับไปทำงานในออฟฟิศปกติ
อืม อืม
ทีเนี้ยตอนแรกผมตั้งใจจะถามว่าแบบ ที่ตรงเนี้ย
เออ
เขามีเอาไว้ทำอะไรกัน
ครับ
อะไรเงี้ยไม่เห็นเขาพัฒนา ซึ่งซอยนั้นจริงๆแบบอย่างที่เกริ่นไว้ที่หัวเรื่องว่า
อืม ครับ
เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรสุขุมวิทมันเป็นเมืองเจริญนะพี่
สูงวิทย์ ถูก
น่าจะแบบเอาไปทำอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
อืม อือฮึ
ตอนนั้นก็คือเหมือนพอเรากลับออฟฟิศมาเรายุ่ง
อืม
ก็ กลับมาทำงานปกติก็ลืมไปก็ไม่ได้ถามเขาก็ปล่อยไป
ครับ อืม
ทีนี้พอหลังจากนั้นก็มีโอกาสไปเข้าห้องน้ำอีก
ครับ
หนูก็มองลงไปอีก
อืม
แต่รอบเนี้ยระหว่างที่โบรอลิฟต์จะกลับขึ้นไปออฟฟิศ
ครับ
เวลาเดิมเลยพี่ประมาณ 4 โมงครึ่ง 5 โมง
อืมอืม
ก็เห็นผู้หญิงคนเนี้ย เงยหน้าขึ้นมามองอีก
ครับ อีกแล้ว
ก็คือเขาก็ยิ้มให้
สบตายิ้มให้เรา อืมครับ
ใช่ค่ะ คราวนี้โบเริ่มเก็บรายละเอียดแล้ว
เออ
ว่าเขาใส่เสื้อสีนี้
เออๆ
ผ้าถุงสีนี้
ครับ
แล้วก็มอง
อืม
แบบเหมือนกับเราต่างคนต่างสบตากัน
อืม
เห็นเขายิ้มมาเราก็ยิ้มตอบ
ครับ
แต่คือแบบมองชัดเลยแบบรู้สึกว่าเห็นเขาชัดมาก
อืม
แล้วก็เหมือนลักษณะเขาขยับคอแบบคนเมื่อยคอพี่
อืมๆ
ทีเนี้ย พี่แม่บ้านเขาก็ทักว่ามองอะไรอ่ะ
ครับ
ก็บอกว่ามองตรงนั้นหนูกำลังจะชี้เขาก็เอามือตีหนูอ่ะ
อืม อืม อืม
เขาบอกว่าอย่าไปชี้
อุ๊ย
แล้วเขาก็เลยบอกว่าเหมือนกับเขาลนอ่ะพี่เขาบอกว่าข้างล่างอ่ะมีศาลพระภูมิ
เออ เหรอ
ไหว้ตายายบ้างหรือเปล่า
อาๆๆ
เขาบอกว่าไหว้ทำไมอ่ะ
ครับ
พรุ่งนี้ไปไหว้ตายายนะ
อืม
จุดธูปแบบบึ้มบึ้มอ่ะ
ครับ
บึ้มบึ้มของเขาหมายถึงว่า
เออเยอะๆเออ
ปกติใช่ใช่แบบประมาณว่า16 ดอก9 ดอกอะไรแบบจุดเยอะๆ
ครับ อืมๆๆ
แล้วก็บอกว่าคุ้มครองหนูด้วยนะ
อืม
ถ้าเห็นอะไรไม่ต้องพูด
ครับ
หนูก็แบบอะไรคือเห็นอะไรแล้วไม่ต้องพูดหนูก็พยายามถามเขาในลิฟต์
เออๆ ครับ
เขาก็ไม่พูดอะไร
อ้าว
เขาก็บอกว่าเอาไว้แบบ
อืม
วันเนี้ย
ครับ
เหมือนกับวันเนี้ยมันเป็นเรื่องไม่ดีไม่ควรพูด
อืมๆๆ
เขาก็เข้ามาในออฟฟิศมาทำความสะอาดอะไรเงี้ย
ครับ
เหมือนกับปกติโรงแรมอ่ะจะมีแม่บ้านแบบส่วนกลาง
อืม
เขาทำความสะอาดอยู่
ครับ
เขาก็เดินมาดูปฏิทินแล้วเขาบอกว่าวันนี้วันโกนไม่พูดดีกว่าไม่ปลอดภัย
อืม ครับครับ
หนูก็แบบเกี่ยวอะไรกับวันโกน
เออ
พี่ในออฟฟิศคนนั้นเขาก็เลยถามว่า พี่เจอกันที่ไหน
อืม
ก็บอกว่าเจอน้องตรงเนี่ย ชั้น 4
ครับ
เห็นน้องเขากำลังมองลงไป
อืม
ก็เนี่ยบอกแล้วว่าอย่าไปมองนะเขาก็เมาท์มอยกันแล้วเหมือนเขานึกได้แล้วเขาก็ต่างคนต่างหยุดพูด
ครับ อืม
หนูก็สงสัยแล้วดีทีนึงก็รีบแบบยังหันไปถามเขาอยู่ว่าแบบ
อือฮึ
มันคืออะไรอะ
ครับ
ทำไมมองอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ
เขาบอกว่าเอางี้แล้วกันนะ พรุ่งนี้อย่าลืม
อืม
จุดธูปบึ้มๆเชื่อพี่
บึ้มๆ อืม
แล้วก็ขอหวยด้วย
อืม
ก็คือเขาเหมือนยังพูดติดตลกอยู่เพื่อให้เราลืมอะไรเงี้ย
ครับ เออๆ
หนูก็เลยแบบสงสัยไม่ได้ข้อมูล ก็เลยแบบปล่อยไปเดี๋ยวเจอแม่บ้านคนอื่นแล้วเราหลอกถามแล้วกันอาศัยตีซีเขาไปก่อน
อืม ครับ เออ
หนูก็แบบผ่านไป ก็กลายเป็นว่าจากที่เราไม่เคยแบบมีจุดมุ่งหมายที่จะ
อืม
ไปเข้าห้องน้ำที่ชั้นนั้น
ครับ
คราวนี้หนูก็ไปเลย
เออ
เอาเวลาเดิมนี่แหละ
เออ
รอบเนี้ยก็เจอ ผู้หญิงคนนั้นอะเหมือนเดิมเลย
อืม อืม
แล้วเขาก็มองอีก
เฮ้ย
แล้วก็สบสายตาให้กันนะพี่หนูก็ยิ้มให้กัน
เออ ครับ
หนูก็แบบแต่หนูไม่ได้ไปจุดธูปบอกตายายเลยที่เขาพูดนะ
อืม ครับ
ก็ทีนี้เราก็คราวนี้ไปแบบเพื่อตั้งใจมองเลย
เหรอเออ
ปรากฏว่ามีพี่ช่างคนหนึ่งอ่ะเขาก็ตะโกนเรียกเขาก็ถามว่ามองอะไรอ่ะ
อืม ครับ อืม
หนูก็บอกว่า แบบพูดกับเขาเลยว่าหนูมองผู้หญิงคนนั้น
อืม
เขาก็เดินมาตบไหล่แล้วเขาบอกว่า
อืม
ไหนว่าไม่เห็นมีเลย
ครับ
ก็เนี่ยยืนอยู่ซึ่งระหว่างที่หนูมองหนูก็บอกว่ายืนอยู่
เออเออ ครับ
เขาบอกว่ายืนอยู่ตรงไหน
อืม
หนูก็บอกว่าตรงนั้นน่ะไอ้ที่เก่าตรงเนี้ย
อืม
มีต้นไม้เยอะๆ
อา
แล้วก็ มีแบบหลังคาบ้านเขาเป็นสังกะสี
ครับ อืม
คือเขายืนเยื้องออกมาหน่อยนึง
อา
เลยพยายามมองว่าก็เขายืนอยู่ตรงนั้นยืนอยู่จริงๆนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
คนนั้นเขาก็น่าเสียแหละพี่ช่างคนเนี้ยเขาก็น่าเสียแหละ
ครับ เออ
เขาบอกออฟฟิศอยู่ชั้น 8ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวไปเดินเที่ยวไปด้วย
อืม
แล้วก็ไอ้ที่เห็นน่ะอย่าไปเล่าให้ใครเขาฟัง
ครับ
เอาไว้บรรยากาศดีแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อืม
หนูก็ยังไม่เก็ตคำว่าบรรยากาศดีอะพี่ว่า
เออ เออ
บรรยากาศดีคืออะไรอะทำไมแบบเล่าเลยไม่ได้หรอ
เออ เออ
เขาบอกเวลาเนี้ยอันตรายนาฬิกาตอนเนี้ยจะ
อืม
5 โมงละ
อืม
ไม่เล่าดีกว่า
อืม
ผมแบบเอาแล้ว แค่แบบผู้หญิงคนเดียว
ครับ
ต้องรอบรรยากาศดี
เออ
จนแบบทำงานผ่านไปก็คือทุกครั้งที่เราไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้คำตอบแล้วอะ
อืม ครับ อืม
ทุกครั้งที่เราไปเข้าห้องน้ำอะ เราก็มองบ้างไม่มองบ้างก็คือทั่วไปใช้ชีวิตปกติ
อืม ครับ
จนวันหนึ่งที่หนูไปนั่งดื่ม
เออ
สังสรรค์กัน
อืม
ก็คือโรงแรมเนี่ย ถ้าเวลาเดินเนี่ยจะทะลุซอย
ครับ
ระหว่างกันเนี่ยก็จะทะลุหากันได้ตรงนั้นจะมีร้านแบบนั่งดื่มอยู่ร้านนึง
อืม อืม ครับ
เป็นเหมือนร้านลาบปกตินี่แหละแต่ว่าพนักงานโรงแรมแถวนั้นอ่ะ
อืม
ก็จะมานั่งสังสรรค์กัน
ครับ
ทีเนี้ยเหมือนพวกหนูไปปิด อารมณ์เหมือนไปปิดร้านเลี้ยงไปเหมาร้านเลี้ยงน้องคนหนึ่งเลี้ยงส่ง
อืม อืม
ทีเนี้ยข้อเสียของหนูอะ เวลาหนูดื่มอะ
อืม
คือคนพวกเนี้ยเขาก็จะรู้กันว่า
ครับ
แบบพวกพี่ๆเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าช่วงนั้นอะหนูคือ ดูดวงแบบเริ่ม
เออ
ใหม่ๆเริ่มเป็นคนปากพร่อยอะเหมือนกับเวลาเราดูอะ
อืม ครับ
เหมือนหนูจะไม่แบบไม่สามารถดูได้แบบตอนเนี้ย
เออ
เขาก็จะใช้วิธีการแบบ ตอนแรกเขาไม่รู้ว่าหนูดูดวงได้ชัดขนาดไหน
อืม
จนวันนึงเขาก็มอมเหล้านี่แหละ
ครับ
มอมเหล้าหมายถึงว่าไม่ได้มอมแล้วเอาเราไปทำมีดีมีร้ายนะ
อาอืม
แต่หมายถึงว่าหลอกดูดวงอะพี่
ครับ
แล้วเหมือนทักว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้น
อืมอืม
วันนั้นเขาก็ทำอีก
อืม
แต่ทีเนี้ยข้อเสียของหนูคือหนูเป็นคนดื่มแล้วไม่เมา
ครับ
หมายถึงว่าดื่มแล้วเราต้องเข้าห้องน้ำ
เออ
ทีเนี้ยร้านตรงนั้นอะจะไม่มีห้องน้ำให้เข้า
อือฮึครับ
ทีเนี้ยไอ้ตรงนั้นอะ มันก็คือติดกับที่ที่เวลาเรามองลงมาแล้วเห็นผู้หญิงคนเนี้ย
อืม อือฮึ
หนูก็บอกว่าบ้านเขาเปิดไฟอยู่
ครับ
ขอเข้าห้องน้ำได้ไหมอะไม่อยากเดินอ้อมเข้าไปโรงแรมแล้ว
เออ เออ
เชื่อพี่อย่าเข้าเลยเดี๋ยวพี่เดินไปเข้าโรงแรมเป็นเพื่อน
ครับ อืม
ในใจก็นึกว่าสงสัยเขาแบบบางทีอ่ะคิดหนูคิดเอาเองนะว่า
อืม
เอ๊ะหรือเขาจะรักษาความเป็นส่วนตัว
เออ
ไม่ให้ยุ่งบ้านเขาแต่กลางวันเขาเปิดเป็นร้านอาหารนะ
ครับ อืม
แต่ว่าเราก็เลยไม่ได้แบบสนใจอะไรว่าแบบ อยากเข้าห้องน้ำแล้วอ่ะ
อืม
แบบเหมือนมาเต็มแล้วไปเข้าห้องน้ำแล้วกัน
ครับ
ทีนี้ระหว่างไปเข้าห้องน้ำอ่ะ ปกติเราก็เหมือนผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
อืม
ถ้าแบบเป็นผู้หญิงเราก็ยังยืนรอกันใช่ไหมพี่แต่พอเป็นผู้ชายเนี่ยหนูก็ไปยืนรอหน้าลิฟต์
อือฮึ ครับ เออ
รอบเนี้ยหนูเข้าใจเองว่าหนูอะเมาเหมือนกับเรากินเข้าไปเต็มที่แล้วดื่มเต็มที่แล้ว
อืม ครับ
หนูก็เห็นผู้หญิงคนเดิมอีก
หือ
แต่รอบเนี้ย ขาเขาลอย
เดี๋ยวนะอันนี้หนูเห็นจากตำแหน่งไหน
เห็นจากตำแหน่งเดิมเลยที่เรายืนรอลิฟต์
อะฮะตรงบริเวณ
หนูก็ ชั้น 4ที่เราแบบ
ชั้น4 อืมครับ
ต้องมาเข้าห้องน้ำหนูก็เลยแบบ หนูก็มองไปแล้วหนูก็
อืม
เอ๊ะเหมือนขาเขาลอยๆ
อืม
มันน่าจะเป็นที่เราเมา
ครับ
พี่เขาบอกว่าบอกแล้วไงว่าอย่าหันไปมอง
อืม
เขาเดินตามมาทีหลัง เขาบอกว่า อย่าหาว่าหลอกผีเลยนะ
อืม
ตรงเนี้ยตำแหน่งเนี้ยที่หนูยืนน่ะ
ครับ
ชอบมีคนแบบ ตกลงไปตายเขาใช้คำนี้เลยแบบตกลงไปตาย
เหรอ อา
หนูก็แบบ สงสัยเราเมา
อ
เราอาจืจะฟังผิด
ม ครับ
ก็ยังไม่ได้อะไรก็คือไปนั่งดื่ม
อืม
แล้วก็คือเหมือนแบบในช่วงเวลานั้นอะในชั่วโมงนั้น
ครับ
ก็วนเวียนอยู่กับการไปเข้าห้องน้ำ
อืม
เพราะว่าแบบพอดื่มแล้วก็เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ
อือฮึ
ทีเนี้ยผู้หญิงคนนั้นอะ
ครับ
รอบแรกที่เราเห็นอะเหมือนขาลอย
อืม
รอบที่สองเหมือนตัวเขาแกว่งอะพี่
อืมครับ
เหมือนคนแบบแขวนคออะ
โอ้อืม
แล้วก็ ตัวโยก
อืม
กับสองคือถ้าเขาไม่ได้เสียชีวิต
ครับ
แสดงว่า เพราะว่าเขาใส่ชุดเดิมที่หนูคิดนะ
อืมอืม
อาจจะเป็นเขายืนโยกอยู่
ครับ
ฟังเพลงที่เราแบบเปิดเสียงดังจากข้างล่างหรือเปล่า
อืมอืม
หนูคิดวิเคราะห์เองหมดเลยนะตอนนั้น
ครับ
ก็เลยแบบปล่อยให้ผ่านไป จนมาตอนเช้า
อืม
หนูลางานครึ่งวันเอาไว้อยู่แล้วเพราะว่าเราดื่มสังสรรค์กัน
อือฮึ ครับ
ทีนี้ตอนเช้าตื่นมาก็เป็นพี่ช่างคนเนี้ยโทรมาหาแบบปลุกแต่เช้าเลย
อืม อืม
คำแรกที่เขาทักหนูคือเขาอะไม่รู้ว่าหนูลาครึ่งวันเวลาไปดื่ม
อืม
เขาทักหนูว่า โดนผีหลอกจน ลางานครึ่งวันเพราะมาทำงานไม่ไหวไข้ขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบเสียงเขาลนๆใส่หนู
เออ เออๆๆครับ
ก็ไม่ได้โดนผีหลอกดิผีที่ไหนหลอก
อืม
งั้นมาโรงแรมก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
อืมครับ
ก็เลยแบบพอกลางวันก็คือหนูไปเข้างานตอนบ่ายตอนเที่ยงเขาก็นัดกินข้าวกันก็เข้าไปกินในบ้านนี้แหละในที่ที่เนี้ย
อืม อืม ครับ
ระหว่างที่แบบสั่งข้าวนั่งทำอะไรกันเขาก็เรียกเจ้าของร้านมาเขาสนิทกัน
อืมอืม อืม
เดี๋ยวให้พี่คนนี้เฉลย
ครับ
หนูก็บอกว่าเฉลยเรื่องอะไรพี่
อืม
เดี๋ยวเฉลยให้ฟังเดี๋ยวผัดข้าวก่อนอ่ะพอเสร็จปั๊บเขาก็มานั่งเหมือนกับจังหวะเขาว่างแล้ว
อืม ครับ
เขาก็ถามว่าหนูเห็นอะไรเวลามายืนชั้นสี่
อืม อืม
เขาบอกว่าเวลาเขาตากผ้า เหมือนกับเขาเก็บร้านแล้วทำความสะอาดอะไรเงี้ย
อืมครับ
จะชอบเห็นหนูอะเข้าห้องน้ำเหมือนกับโคมาเข้าห้องน้ำแล้วมารอลิฟต์
อืม
แล้วก็ยืนยิ้มคนเดียว
อืม
เอาตรงๆเลยนะพี่กลัวหนูชะตาขาด
เออ
หาพระคล้องบ้างนะหาสายสิญจน์ผูกบ้างก็ได้
อา ครับ
หนูก็แบบ ทำไมต้องทำขนาดนั้น
อืม
เขาก็บอกว่าผู้หญิงที่เห็นน่ะ
อืม
ใส่ผ้าพันคอสีแดงใช่ไหม
อืม
เนี่ยหนูว่าจะถามหลายทีแล้ว
ครับ
ทำไมใส่ผ้าพันคอสีแดงอ่ะอากาศร้อนจะตายอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ทำไมต้องใส่สีแดงเขาบอกว่าผ้าพันคอไม่ได้สีแดงหรอก
อืม อืม
ผ้าพันคอผืนนั้นน่ะ
ครับ
ผู้หญิงคนเนี้ย แฟนเขาให้แฟนเขาเป็นต่างชาติ
อืม
ผ้าพันคอมันเป็นสีขาว
ครับ
หนูก็บอกว่าไม่ใช่ผ้าพันคอเป็นสีแดงหนูก็ยังเถียงเขาอยู่นะหนูจำได้
เออเออ ครับ
เขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะผู้หญิงคนเนี้ยเขาโดนฆ่าปาดคอพี่
อืม อืม
แล้วเหมือนกับโดนอำพราง
อา
ศพอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เอาผ้าผืนนั้นนั่นแหละผูกคอเขา
เออ เออ
แล้วก็เหมือนกับเอาเชือกพันอีกทีนึงอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็เลยทำให้หนูถึงบางอ้อว่าไอ้ที่เราเห็นเขาโยกอะ
อืม อืมๆ
น่าจะเป็นช่วงที่เขาแบบ หมายถึงว่าลักษณะที่เขาโยกเนี่ย
ครับ
ตอนที่เขาโดนแขวนอะเขายังไม่ได้เสียชีวิตดีไงพี่
อืมๆ
ก็คือเหมือนกับขึ้นไปขาดใจตายบนนั้นน่ะ
ครับ
แล้วเขาก็แบบห่วงที่มากที่ตรงเนี้ยที่เขาทำเนี่ยทำมาหากินขึ้นเนี่ย
เออ ครับ
ก็ต้องเลี้ยงเขาทุกวันวันละถาด
อ๋อเหรออ๋อ
อะไรเงี้ย เพื่อที่จะขายได้แต่ทีเนี้ย
ครับ
ตัวเหมือนกับ สามีฝรั่งเขาอะ
อืม
ที่เขาซื้อร่วมกันเลยซื้อเป็นชื่อคนเสียชีวิตเนี่ย
อา
เขาขายไม่ออกอะดิ
ครับ
ขายแล้วก็เหมือนแบบมาหลอก ของหนูเนี่ยที่เจอยังดีเขายิ้มให้คือเขาพยายามถามลักษณะว่าหนูเจอยังไงหนูก็บอกว่า
อืม ครับ
ยิ้มให้ตลอดเลย
เออ
ยิ้มให้อ่ะแต่ยิ้มแบบเหมือนแสยะยิ้มยังไม่รู้อะ
อื มครับ
แล้วก็เลยเขาก็ถามว่าแล้วหนูตอนดูหนูกลัวไหม หนูไม่กลัวเพราะว่าเขายิ้มให้ถ้าเขาแบบ
อืม ครับ
แลบลิ้นปิ้นตาอะไรเงี้ย
เออ
แต่ปกติผีมันไม่หลอกตอน 4:30 ไหมคือหนูยังสงสัยอีกนะ 4:30 5:00
เออๆ ครับ
เขาบอกว่าส่วนใหญ่อะ พนักงานโรงแรมหนูอะ
อืม
ที่เขาตกลงมาเสียชีวิตน่ะ
ครับ
เห็นคนเนี้ยเขายืนแล้วแบบ ที่หนูบอกว่าเขายืนเหมือนเขาปวดคอโยกคอไปโยกคอมา
เออ อา เออ
เพราะจริงๆตอนที่โดนปาดคอคอเขาเหมือนเกือบขาดอะพี่
ครับ อืม
มันหลุดกินเนื้อเข้าไปเยอะ
อืม
แล้วลักษณะที่มันหลอกก็คือเหมือนแหงนคอให้ดูอะ
อืมๆ
แม่บ้านหรือใครอย่างเงี้ยที่เขาเสียชีวิตอะเขาอาจจะช็อกก็ได้เขาก็เลยแบบ
ครับ อืม
ตกลงไปตรงนั้นเลย
อ๋ออาๆๆๆครับ
ตรงช่องนั้นที่หนูยืน นั่นคือเหตุผลที่บอกว่าอย่าไปยืนตรงนั้น
อ๋อเหรอ
แล้วคือตรงนั้นอะมันเป็น mark ไงมันเป็น mark กากบาท
อา
แล้วคือหนูก็คงเป็นเด็กมึนอยู่เบอร์หนึ่ง
ๆครับ
ไอ้ตรงที่มันไม่มีสีไม่มีอะไรเราก็ไม่ยืนนะ แล้วไม่ยืนตรง
อืม
mark ทุกที
เหรอ
หนูถึงมาถึงบางอ้อว่าอ๋อห้ามยืนตรง mark เพราะ mark ตรงนั้นคือ
เออๆครับ
mark คนตาย mark คนเสียชีวิตอะไรเงี้ย
โอ๊ย
แล้วก็คือ แล้วหนูก็จะเจออย่างนั้นอะอยู่เรื่อยๆจนแบบเหมือนเจออยู่ประมาณครึ่งปีอะพี่
เออ ครับ
แต่คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้กระตือรือร้นไม่หาคำตอบก็ได้นะ
อืมอืมๆๆ
ก็เลยมองอยู่อย่างนั้น
ครับ
แต่พอหลังจากนั้น
เออ
เวลาจะไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
ก็อ้อมไปใช้อีกลิฟต์หนึ่งแทน
เออ
เพราะอันนี้หนูคิดเองนะว่า
อืม
ถ้าเราไปยืนมองเขาอีก
ครับ
เราอาจจะเจอมากกว่านั้น
เออ
หรือเปล่า
ครับ
ก็เลยแบบ ก็พยายามแบบเลี่ยงที่จะใช้ทางนั้น
อืมๆๆๆๆ
แต่เท่าที่ทุกวันเนี้ยที่หนูไปถามแบบพวกพี่ๆช่างที่เขายังอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ทำเหมือนกับเขาก็ยืนยิ้มของเขาอย่างนั้นแหละ
ครับ อื ม ครับ
แต่เรานั่นแหละจะไปมองเขาหรือเปล่า
อืม อะฮะ
แต่คนที่เห็นก็คือเขาก็เห็นอยู่ล่ำไปนะ
ครับ
ก็มีก็คือเหมือนมีหนูมีแม่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะเจอกันอยู่ประจำ
อืม อืม ครับ
เรื่องก็จะประมาณนี้ค่ะ
อ๋อน้องโบพี่ป๋องถามหน่อยสินะครับหลังจากที่หนูรู้แล้วนะฮะหนูรู้ถึงที่มาที่ไปของผู้หญิงคนนี้แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะในวันต่อๆมานะฮะหนูยังแวะเวียนไปยืนตรงนั้นหรือว่าหลังจากที่รู้แล้วนะฮะว่าเธอนี่เป็นใครเนี่ยนะครับเรายังไปอยู่ตรงนั้นในเวลานั้นอีกไหมครับ
ถ้าวันไหนลืมอะพี่
อืมครับ
ก็มีบ้าง
เออ
แต่พอแบบเห็นเป็นแบบคนเนี้ยยืนละ
ครับ เออ
ก็จะหันหลังแทน
อืม
เพราะแบบเรารู้แล้วอะ แต่ที่แบบที่หนูยังเล่าไม่หมดจริงๆก็คือ
เออ ครับ
พอเรารู้แล้วอะแล้วเราหันหลัง
อืม
เขาอะตะโกนมาแบบเหมือนเราได้ยินในหูเสียงดังฟังชัดว่าแบบ
ครับ อืม
รู้แล้วหรอว่าฉันเป็นผี
เออ
กลัวไหม
เออ
จังหวะลิฟต์มาหนูก็วิ่งเข้าลิฟต์เลย
ครับเออเป็น
พอแบบตอนหลังพอไปยืนอีกก็เขาก็ตะโกนถามอย่างนี้อีกหนูก็หันหลังแล้วหนูก็เข้าลิฟต์
อืม ครับเออ
หนูก็
เป็นเสียงที่มันตะโกนออกมาทางผมใช้ว่าทางจิตไม่ได้เป็นเสียงที่มันออกมาเป็นเสียงจริงๆใช่ไหม
หนีเลี่ยง ใช่ใช่ค่ะเสียงเขาจะเย็นๆหน่อย
เป็นเสียงที่มัน เสียงที่มันอยู่ในมโนของเราแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออไม่ใช่ว่าเขาอยู่ข้างล่างแล้วเขาตะโกนมาเป็นเสียงแบบนั้นไม่ใช่แต่มันเป็นเสียงที่มันก้องอยู่ในหัวของเรา
ไม่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออะฮะแล้วตอนนั้นตัวของโบทำงานอยู่ที่นั่นนานไหมครับ
ทำอยู่ประมาณ2 ปีค่ะ
อืมครับเออช่วง2ปีที่ทำอยู่เนี่ยเจอเขาคนเนี้ยตอนที่เล่าให้พี่ป๋องฟังเนี่ยเจอเขาในช่วงตอนเริ่มต้นทำงานใหม่ๆหรือว่าทำงานผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้ว
จริงๆเจอตั้งแต่ช่วงทำงานใหม่ๆเลยค่ะ
อืมครับเออ
เพราะว่าเหมือนกับเราต้องศึกษาเส้นทางในการแบบใช้พื้นที่ในโรงแรมว่าเราต้องไปที่ไหนทำอะไรบ้าง
ครับ อื มๆๆ ครับ เออแต่ว่าจากที่ฟังเนี่ยดูเหมือนว่าทั้งช่างก็ดีแม่บ้านก็ดีทุกคนรู้หมดเลยนะเพียงแต่ว่าช่วงแรกเหมือนพยายามไม่บอกเรา
ใช่ค่ะเพราะว่าเขา
อืมครับ
บอกว่าเขาเชื่อกันเองว่า ถ้าสมมติ เด็กเหมือนกับเด็กในเจนหนูอะ
อืม ครับ
ถ้าเจออย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าเจอคนเชื่อแบบหนู
เออ ครับ
เขาคิดว่าหนูไม่เชื่อตอนแรก
อื
เขาก็เลยไม่บอกเพราะไม่งั้นเหมือนกับเราก็จะถามจะลองของอยู่ล่ำไปเพราะเด็ก
ม ครับ เออ
เขาใช้คำว่าเด็กฝึกงานบางคน
ครับ อืม
เสียชีวิตแล้วปิดข่าว
เหรอ
เพราะว่าก็ยังอยากรู้แบบเนี้ย ก็เหมือนไปลองของเขาอะตะโกนมาตะโกนกลับ
เออ ครับ อืมอะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
เขาก็เลยแบบไม่บอก
เธอคนเนี้ยเขาเสียชีวิตมานานหรือยังครับ
เห็นเขาบอกว่าได้ประมาณแบบเป็น
อืม
เกือบ10 ปีแล้วค่ะนานแล้ว
เกือบ 10 ปีเอออะฮะคือเขามีปัญหากับแฟนเขา
ใช่ ตอนนั้นเขามีปัญหาแล้วก็แฟนเขากลับไป
อืม
แล้วก็เหมือนเหลือเขาว่าอยู่คนเดียว
ครับ อืม
แล้วเขาก็โดนปล้นข่าวหนึ่งบอกว่าโดนปล้นอีกข่าวหนึ่งก็คือบอกว่าแฟนคนเนี้ย
ครับครับ อืม
เป็นคนทำเอง
อ๋อเหรอ
หนูก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนที่เป็นข้อมูลจริงๆมากกว่า
เออ ครับ อืมแล้วเขาลงเขาเรียกว่า ลงหุ้นกันหรือว่าลงขันกันซื้อที่ตรงนั้นเหรอครับ
เห็นบอกว่าเป็นเงินทางแบบต่างชาติทางเดียวเลยแล้วก็คือแบบใช้ทาง
อืมครับอืม เออๆครับ
เนี้ยเป็นแบบเจ้าของชื่อเจ้าของที่อะไรเงี้ย
อ๋อเพราะว่าพี่พยายามนึกอย่างงี้เพราะว่าพี่อะพอฟังเรื่องโบอะครับพี่พยายามจะนึกว่าตัวเองอะเป็นโบหรือว่าเป็นพี่ช่างหรือว่าเป็นแม่บ้านพยายามนึกว่าตึกเนี้ยมันเป็นตึกออฟฟิศ ออฟฟิศนี่สูงประมาณกี่ชั้นครับ
ถ้าตัวตึกนั้นสูง8 ชั้นค่ะ
8ชั้น สิ่งที่โบก็คือส่วนมากจะอยู่ตรงบริเวณชั้น4
ใช่ค่ะ
อะฮะชั้นอื่นหมายถึงว่าชั้น1ชั้น2หรือว่าจะเป็น3 5 6 7 8นี่ไม่สามารถจะไปยืนได้
ต้นไม้
อา
ยืนได้เหมือนกันค่ะแต่ต้นไม้บังพอดี
ครับ อืมอะฮะ
แต่ถ้าเป็นแบบเหมือนกับ7-8ถ้าเป็นชั้น7 ชั้น8จะเป็นออฟฟิศทั้งชั้นเลยจะเหมือนกับ
ครับ อา ครับ อ๋อ
ตัวที่จอดรถจะมีแค่
อา ครับ
ประมาณ6 ชั้น7 ชั้นประมาณนั้นค่ะ
เออแสดงว่าต้องชั้น4เท่านั้น
จะมีไม่เยอะ ถ้าใช่ค่ะชั้น 4คือจะเป็นชั้นที่มองลงไปเห็นชัดหมด
ชั้น 4 เท่านั้น อ๋อ
ทุกอย่าง
ครับเออชั้น4มองลงไปข้างล่างก็จะไม่ได้สูงมากก็ยังพอเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนอยู่เห็นเป็นผู้หญิงแล้วก็ลักษณะเหมือนกับเป็นผ้าพันคอสีแดงแล้วก็ใส่ผ้าถุงเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะผ้าถุง
ใส่ผ้าถุงอืมแล้วเสื้ออะ
เสื้อเป็นเหมือนเสื้อแบบเสื้อถ้าหนูจำไม่ผิดเป็นเสื้อเหมือนเสื้อผ้าฝ้ายอย่างเงี้ย
เออ อาแล้วหน้าตา
ที่เขาใส่
เขาเป็นยังไงอะครับ
หน้าตาสวยๆเลยเป็นคนเหนืออย่างเงี้ยพี่
อืม ครับเออ
ชัดเลยว่าเป็นคนเหนือขาว
เอออาจุดตำแหน่งนั้นเนี่ยตรงที่น้องยืนเนี่ยนั่นหมายความว่าเคยมีคนทิ้งตัวลงไปหรือว่าโดดลงไปแล้วเสียชีวิตถูกต้องไหมครับ
ๆใช่ ใช่ค่ะ
เออแต่เขาปิดข่าว
แต่เขาปิดค่ะที่ช่างกับ security เล่าคือ
เออ ครับ เออ
มันมีกล้องตรงนั้นพอดีนะพี่
ครับอืม
เขาบอกว่าตอนแรกกล้องอันนั้นอะเอาไว้ดูว่ามีพนักงานขโมยเงินหรือเปล่า
อา ครับ เออ
ก็คือเป็นปกติของโรงแรมที่เช็คของขโมยของขโมยเงิน
ครับ เหรอ
หลังจากนั้นไอ้ชั้นสี่เอาไว้เช็คว่ามีพนักงานคนไหนไปยืนอยู่ตรงนั้นนานเกินเท่าไหร่หรือเปล่า
ครับ อ๋อ ครับ เหรอ
ถ้ายืนนานเกินเท่าเนี้ยเดี๋ยวมี security เข้าไปหา
เออเฮ้ยโบพี่ป๋องถามหน่อยคิดว่าเขาเธอคนนั้นเขาต้องการคนมาเป็นตัวตายตัวแทนไหม
ก็คือไปเรียก คิดว่าไม่น่ามาเป็นตัวตายตัวแทนแต่เหมือนกับวิญญาณเขา
อืม ครับ อืม ครับ
เท่าที่สัมผัสได้
อืม
หนูว่าอาฆาตมากๆมากกว่า
แล้วจะอาฆาตคนที่ไม่รู้จักทำไมอะ
แต่คืออาฆาตเขาอาจจะรอในคดีความก็ได้เพราะว่าตอนที่หนูถามเขาตอนนั้นนะ
อืม ครับ อืม
คดีความเขายังไม่จบ
ครับอืม
อาจจะแบบ คือเรื่องของเรื่องเขาอาจจะวนเวียนอยู่ตรงนั้น
ครับ อา
แต่เราอาจจะเป็นวันโกนพอดีจังหวะดีของเราหรือเปล่า
อืม ครับเออ
เราก็เลยเห็นเขา
โอ๊ยเพราะว่าพี่พยายามนึกว่ามันเป็นตึกเป็นอาคารแล้วก็ข้างล่างมันจะเป็นพื้นที่แล้วก็เป็นร้านใช่ไหมเหมือนเป็นร้านขายกับข้าวอาหารตามสั่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออมองลงไปก็จะเห็นเป็นร้านอือฮึแล้วก็ต้องเวลาประมาณ4โมง5โมงเย็นเวลาแบบนี้ทุกครั้ง
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อ เฮ้ยเออฟังแล้วแบบเฮ้ยเออมันคงคือพี่อะนึกภาพออกเพราะว่าเราเคยทำงานออฟฟิศไงแล้วมองลงมาบางทีมันก็ไม่ได้มีตึกทั้งหมดอะมันจะมีพื้นที่โล่งๆพื้นที่ว่างๆที่ข้างล่างเป็นลานจอดรถบ้างหรือบางทีอาจจะเป็นเพิงขายของร้านอาหารตามสั่งบ้างอะไรแบบเนี้ยเออ
ค่ะ
นึกถึงภาพออกเลยว่ายืนอยู่บนชั้น4มองลงมาเห็นเป็นผู้หญิงแล้วเขามองกลับมาแล้วมียิ้มให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ย เห็นแบบนี้เราก็เฮ้ยโอ้โฮเฮ้ยถ้าเป็นเราเราก็คงแบบ <tsk> เอ๊ะใครวะแล้วก็หลายๆคนก็พยายามจะสื่อจะพยายามบอกเราแต่ก็ไม่ยอมบอกทั้งหมดตั้งแต่แรกเนาะเออ
ค่ะ ก็คือถ้าเป็นกรณีแบบที่หนูเคยเจอแบบถ้าเป็นเหมือนกับ
โอ้ ครับ
เรื่องอื่นๆเนี่ยถ้าขอส่วนบุญ
อืม ครับ
ก็ไปทำบุญให้นะบอกกันดีๆก็ทำให้แต่อันนี้คือยิ้มเฉยๆ
อืม ครับเออ
แล้วเราก็ดูไม่ออกด้วยว่าเป็นเพราะด้วยความที่มันชัดมากชัดแม้กระทั่งเห็นด้วยนะว่าใส่รองเท้าแตะพี่
ครับ อืม ครับ เออๆๆ
หมายถึงพอเราเริ่มเก็บรายละเอียดเวลาเจอเขาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ อื
ก็เลยเข้าใจเองว่าเขาเป็นคนเพราะว่าทุกครั้งที่หนูเจอ
ม ครับ อืม
ส่วนใหญ่แบบบางทีก็ไม่มีขา
ครับ
บางทีก็ลอยอย่างเงี้ย
อืม
มีขาแต่ลอยอย่างเงี้ยเราก็เลยเข้าใจได้ว่าอันนี้ผี
ครับ
หลบเราหลบสายตาเขาละกัน
เออ ครับ
แต่นี้คือเหมือนเราหลบสายตาเขาไม่ได้เหมือนเขาล็อกเราไว้ตรงนั้นนะ
เอ้ยดีนะน้องไม่ทำอะไรที่มันแบบ <tsk> เอ๊ยจะใช้คำว่า ผลีผาม
ไม่ได้โดดตรงนี้
หรือว่าหรือว่าโดดหรือว่าตกลงไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออนะมันผ่านมา4ปีปัจจุบันนี้แสดงว่าตัวตึกนี้อาคารนี้ออฟฟิศนี้ร้านที่น้องโบเล่ามาก็ยังอยู่สิครับ
ยังอยู่ค่ะก็ยังเปิดใช้งานปกติแต่ช่วงนี้รู้สึกเหมือนออฟฟิศปิดก็ตามโรงแรมอะค่ะที่เขามีมาตรการ
เหรอ เออ ครับ อืมครับไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากน้องโบผ่านเหตุการณ์นี้ไปแล้วเนี่ยจะมีใครมาเจอแบบที่น้องโบเจออีกหรือเปล่าไม่รู้
เท่าที่ถามกันก็เหมือนช่างใหม่ๆเขาไม่รู้เขาก็ไปยืนตำแหน่งเดียวกับหนูเขาก็เจอเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ เหรอ
แต่เขาเจอแบบสภาพน่ากลัวกว่าหนูเท่านั้นเอง
โอ๊ยเอาๆๆๆนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะโบนะเป็นที่เก่าปกติเรามักจะได้ยินคำว่าที่เก่าเวลาเดิมครับอันนี้คือที่เก่าแต่วิญญาณเดิมแต่ก็มาในเวลาเดิมๆนะ 4โมง 5 โมงเย็นก็ไม่ได้มืดไม่ได้มืดตึ๊บด้วยนะไม่ได้มาแบบตอนแบบ4ทุ่มเที่ยงคืนตี2แต่ว่ามาตอนประมาณ4โมงเย็น5โมงเย็นแล้วก็มาปรากฏตัวแบบนี้ทุกครั้งเออเอานะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะโบนะ
ค่ะ เวลาเดิมๆใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้เลยครับไปเก็บไปหาเรื่องมาเล่าให้พี่ป๋องฟังอีกนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
นะมีข้อความส่งมาจากศิษย์หลวงพ่อกวยครับบอกว่า FC น้องโบครับสวัสดีจ้าแม่หนูนี่ลุงเอง
ค่ะ
นะครับมีข้อความส่งมานะว่าเป็น FC น้องโบด้วยนะขอบพระคุณนะครับน้องโบ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องโบ มาทีไรนี่ทำเอาผมขนลุกขนชันทุกทีนะว่าฟังนะชันทุกทีนะว่าฟังนะชันทุก